ครับสวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้วันที่
สี่
4 สิงหาคม 259 ครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านวิเศษไก่ย่างหรือว่าภัตตาคารวิเศษไก่ย่าง บางโพ ครับ มานั่งสังสรรค์กันเพื่อนๆเลี้ยงนกไม่มีอะไรมาก ก็ แข่งนกจุดสุราษฎร์ ได้ถ้วยที่ 3 ก็เลยคนไม่เคยได้ถ้วยก็ดีใจ ก็เลยมาฉลองกันก็มีน้ำจิ้มติดปลายนวมมาเท่าไหร่นะ
2 4 5 400
245,400 นกตัวนี้ก็เป็นนกของคุณ อภิชาติกับคุณ
เรืองเกียรติ
เรืองเกียรตินะครับตีมาฝากกรง DK บางบอน ตอนนี้ก็เหลืออีก2จุดพังงาภูเก็ตก็จะหมด ก็เลยมาฉลองความสำเร็จกันที่ร้าน เรียกว่าแบ่งหุ้นดีกว่า ใช่ไหม <laughs> แบ่งใช่ไหม
แบ่งหุ้น
กี้ถ้าอาจารย์วิเชียรมาช้าอีก10 นาทีเป็นไง
โมคะ
โมฆะถือว่าหมดสิทธิ์ใช่ไหม
หมดสิทธิ์ แหม
ครับ
ก้าวผ้ามาหลังไม่ได้
ครับตอนนี้ก็จะแนะนำแต่ละคนนะครับตอนนี้นั่งกันพร้อมแล้ว คนที่นั่งใกล้ผมนี่คือ สันติโมเดล
โมเดล
ครับเป็นหุ้นส่วน DK บางบอนตลอดกาลครับคนต่อไปก็นี่หุ้นส่วนใหญ่ที่ 240,000 กว่าที่หุ้นส่วนใหญ่ 50% เลยไหมเหรอ
ครับ
แต่ทีแรกเนี่ยอภิชาติจะเล่นเนี่ยใจเท่าปลาเข็ม
สองสองหน่วย
ทีแรกจะไม่เล่นเลย นกคุณเสียก็เลยกระทุ้งไปบอกไว้รอเล่นสงขลากันแล้วกัน ประชด มันก็เลยบอกพี่งั้นผมเล่น2หน่วยเนี่ย
สองหน่วย
พอเล่น2หน่วยเสร็จอาจารย์วิเขาคุยกับอาจารย์วิเชียรแบ่งกันไหมยังจะไม่แบ่งอีกนะ2หน่วยยังไม่แบ่ง
ไม่ใช่
คนละครึ่งไหม
ไม่ใช่ครับผมได้สองหน่วยเสร็จอาจารย์วิเชียร อ่ะผมได้สองหน่วยเสร็จอาจารย์วิเชียรเห็นไลน์ปุ๊บโทรไม่กดไลน์นะโทรมา
สดๆเลย
ชาติ เฮ้ยเล่นทำไมสองหน่วยวะเล่นรอบคนละครึ่งกับพี่เด็แล้วผมว่า
รอบ
ก็ไม่บอกพี่ตุ้มอ่ะพี่ตุ้มครึ่งครึ่งพี่ตุ้มโอเคไหมพี่ตุ้มโอเค
เดี๋ยวจับภาพก่อนเดี๋ยวโม้ต่อ นี่อาจารย์วิเชียรผ่านไปแล้วครับต่อไปก็จะเป็นเพื่อนของน้องอภิชาติ
ครับสวัสดีครับ
มาจากอุบลมาร่วมฉลองกันด้วยเดี๋ยวตรงหน้าด้วยนะต้องให้ตรงด้วยนะหมุนให้ตรงด้วย อันนั้นคือภรรยาน้อยของคุณอภิชาติ คนที่3เหรอ คนแรกไม่ได้มาใช่ไหม4เหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต่อจากงานสิบาเขาคน
อ๋อนี่คนที่10เลยโอ้ร้ายร้าย
เอารู้
ได้เห็นหน้ายัง เนี่ยตัวแสบเลยอภิชาติเนี่ย มันเหมือนเป็นน้องผมแหละอยู่บ้านติดกันที่เมืองนนท์เลี้ยงนกมาด้วยกันเนี่ย
ตัวแสบอยู่เมืองนนท์
ผมเลี้ยงนกมันก็แอบดูผมเลี้ยง มันมาแย่ผมตลอดผมปล่อยนกมันก็มาแกล้ง ปล่อยนกกวนผมตลอดตอนเด็กๆครับ ต่อไปก็คุณ
เรื่องเกียรติครับ
เรื่องเกียรติ
เรืองเกียรติหรือว่าคุณตุ้ม
พี่ตุ้มพี่
ครับ
ครับคุณตุ้มก็เป็นเจ้าของนก
ตุ้ม
หุ้นส่วนกัน
ด้วยกัน
กับอภิชาติ
อภิชาติเป็นเจ้าของตัวผู้ คุณเรืองเกียรติเป็นเจ้าของตัวเมีย
ตัวเมีย
เขาแบ่งกันแบ่งกัน
ส่วนตัวถ้วยเนี่ยเป็นของใครยังไม่มีเจ้าของเดี๋ยวรอให้มันแข่งจบก่อนอาจจะมีคนนั่น
แม่
ประมูลไป แล้วก็ต่อไปนี่เซียนเก่าครับเหล้าเก่าเป็นขวดใหม่
แชมป์สายเหนือ แชมป์สายเหนือ 16
ครับ
งง
ว่าที่เนี่ยงานนี้ถ้า DK บางบอนนะของ DK ไม่มีถ้วยนะ ว่าไงอาจารย์เล็ก นะ
ผมว่าอาจารย์เนี่ย
ว่าไง ไปเตรียมไปหาอัตราโทษไว้เลยนะจะลงโทษยังไงครับต่อไปก็นี่น้องฉิกหรือว่าเสียฉิกบ้านแหลมเห็นไหมเห็นภาพไหม
เห็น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 
เสียฉิก อันนี้เป็นน้องที่นิสัยดีมากๆครับเป็นสุภาพบุรุษ คือ นักเล่นจริงๆคนมีดวงด้วยอีสานที่ก็กวาดเงินเข้ามาทั่วภาคอีสานแล้วตอนนี้สายใต้ก็เวรกรรมเก่ามันมีกำลังชดใช้คืนมัน ไปเอาสายเหนือใหม่แล้วกันนะน้องฉิกนะ
อ๋อใช่
ครับนี่ก็อุตส่าห์ขับรถมาจากบ้านแหลมมาร่วมงานฉลองถ้วยกับนกคุณเสียครับ นี่ต่อไปก็ภรรยาน้อยของคุณเล็ก
อีกแล้ว
พวกนี้ไม่พาเมียหลวงมาพาแต่เมียน้อยมานะ ครับเมียน้อยคนล่าสุดหรือเปล่าเนี่ย ล่าสุดใช่ไหม ครับแต่ต่อไปนี่คนดังเลยเนี่ยแชมป์
แหม
แม่สาย
แม่สาย
2015 2สมาคม ห่างกันแค่7วัน
ใช่
ฟาดเงินไป อาทิตย์ละ1ล้านนี่ครับตัวจริงเสียงจริงครับ
ครับ
แต่เงินหมดหรือยังไม่รู้นะ
ใช้กำเก่าเหมือนกัน
ใช้หมดยัง
อ่า
กำเก่าเหมือนกันเหรอ
อ่า
หมดแล้วเหรอ
สายใต้เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะ
อ๋อมัน สายใต้ดูกันหมดเลย โอ้ นี่ครับถ้าใครไม่รู้จักเล็กอภิญญาที่ดังไปทั่วกรุงเทพนะครับเป็นเซียนนก ก็ให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา
ตอนนั้นงบพี่เล็กเข้ามา
ครับ
กี่โมง
ส่วนท่านสุดท้ายนี่หนุ่มรูปหล่อนี่คือท่าน
เจ็ดไม่
สารวัตรเกตก็อีกไม่กี่ปีก็เป็นท่านรองเกตแล้วล่ะ ครับ มาหนุ่มรูปหล่อมีอนาคตนักเรียนร้อยรุ่น52ครับตอนนี้ใกล้ขึ้นรองยังอีกกี่ปี
2 ปี
อีก2ปีได้สู้แล้ว พวกที่คบไม่ได้พวกที่คบไม่ได้คบเป็นขึ้น
เออ
คบหลักเกณฑ์เป็นขึ้นใช่ไหม เป็นพวกที่คบไม่ได้คบเป็นต้องขึ้นเนี่ยครับ ก็วันนี้ก็มาสังสรรค์กันสนุกสนานครับ
และ
เดี๋ยวบันทึกวิดีโอเสร็จเดี๋ยวเราก็จะโม้กันในกลุ่มเนี่ย
เดี๋ยวครับแล้วคนนี้ครับ
อ๋อคนนี้เขาเบื่อหน้ากันแล้วในกลุ่มในไลน์
อ่ะไม่งั้นไงภรรยาไม่มีมาครับ
อ๋อ มีแต่ลูกเต็มบ้านไง แกก็รู้นิสัยฉันจะไม่ชอบชีวิตคู่อยู่แล้ว
ถ้าไงสั่งไอ้บัวลอยเผือกหอม
ครับ
ฮะ
ครับ
มีแค่สอง
โอเคนะครับตอนนี้ก็ได้บรรยากาศของการแนะนำตัวจบไปแล้วเดี๋ยวก็ จุดพังงาก็ช่วยกันเชียร์ในไลน์แล้วกันนะ แล้วเราจะมีซีดีแข่งนกเมืองนอกเนี่ยแจกสมาชิกในไลน์เดี๋ยวนกคุณเสียจะเล่นเกมจะสร้างคำถามใครตอบถูกก็ได้วิดีโอนะส่งให้เสร็จ
ครับเดี๋ยวเรา
ไปไลค์มาแล้วเยอะๆนะ
ไล่มา10
โอเคครับบ๊ายบาย